วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับหลวงปู่ทวดพิมพ์ซุ้มกอนั่นเองนะคะ ก็ตลับรุ่นนี้นะคะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าจะเพิ่งรีวิวเป็นครั้งแรกนะคะ ก็มีโอกาสได้ซื้อเข้ามานะคะ ก็เลยนำมารีวิวอัดคลิปรีวิวก่อนเลยดีกว่านะคะ ก็ใบนี้นะคะบอกเลยว่าสภาพเหมือนใหม่นะคะ แล้วก็มีทรงหัวเต่าแบบนี้นะคะ ก็สวยงามนะคะ คือเรียกได้ว่าดูมินิมอลนะคะ คือแกะลายเป็นทางเดียวกันทั้งใบนะคะ นี่คือหน้าหลังเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะคะ ก็ สวยงามดีนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แกะลายต่างๆ แล้วที่บอกสภาพเหมือนใหม่คือสภาพเหมือนใหม่จริงๆนะคะ แล้วใบนี้เนี่ยทองค่อนข้างดีเลยนะคะ นี่ แกะลายต่างๆ แล้วด้านข้างของตลับนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แล้วก็แกะลายเป็นลายกระหนกแบบยาวเส้นแบบไม่สะดุดเลยนะคะ เป็นเรื่องเดียวกันนี้ นี่ซูมให้เห็นดีเทลนะคะ ให้เห็นทุกอนู ของตลับนะคะ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือดูห่วงของตลับนั่นเองนะคะ ก็ห่วงของตลับเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่ายังโอเคอยู่เลยนะคะ ก็จะถึงแม้จะมีรอยบ้างประปรายนะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในสภาพที่เรารับได้เลยนะคะ นี่ คือมันเป็นสภาพของมือสองที่ค่อนข้างดูดีนะคะตลับใบนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็แกะลายเดียวกันนะคะ เช่นกันนะคะ ก็คือลายกระหนกแบบยาวขึ้นไปเลยนะคะ ปืดๆนะคะ นี่ <laughs> เป็นคำของการที่บอกว่าไม่สะดุด <laughs> นะคะ แทนคำว่าไม่สะดุด แล้วนะคะ แล้วด้านหลังนะคะ ก็เป็นลายแกะลายเดียวกับด้านหน้าของตลับนะคะ ก็คือเป็นลายเดียวกันทั้งหน้าและก็หลังนะคะ สวยงาม คือสำหรับท่านที่แบบไม่ชอบเป็น ซุ้มนะคะ ก็จะชอบสไตล์อาจจะชอบสไตล์นี้นะคะ เป็นทรงหัวเต่านะคะ แล้วก็คือใบนี้เขาตัดมาเข้ากับทรงของเป็นงานสั่งทำนะคะ ก็คือตัดเข้ากับหลวงปู่ทวดพิมพ์ซุ้มกอเป๊ะๆเลยนะคะ ก็ จะเป็นอย่างนี้แล้วก็มีหูเหรียญนั่นเองนะคะ ชื่อ สวยงาม ดูก้นของตลับกันดีกว่านะคะ สภาพยังดีนะคะ สลักก็ยังอยู่ครบ นี่ ส่วนทีเด็ดนะคะ ของตลับใบนี้จะอยู่ด้านใน เดี๋ยวจะต้องมันแน่นมากนะคะ เพราะว่าเปิดน่าจะไม่บ่อยมากนักนะคะ ยังแน่นอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวใช้อุปกรณ์ช่วยแป๊บนึง เวลาที่แน่นๆแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเปิดไม่ออกเนี่ย ควรใช้เป็นเหมือนพวกใบมีดอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงไว้ตรงหูตรงนี้นะคะ แล้วก็ ใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ ชึบ แล้วก็ดันออกอย่างนี้แทนนะคะ เพราะจะได้ไม่ต้องเจ็บเล็บนะคะ เดี๋ยวเผื่อเล็บฉีกอะไรอย่างนี้นะคะ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะคะ 90% นะคะ มีต่อ 90% แล้วก็ตัว M นะคะ คาดว่าเนี่ยจะเป็นตาของร้านนะคะ ซึ่งถ้าไหนทราบนะคะว่าเป็นของร้านอะไรเนี่ย คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็เป็น 90% อย่างนี้เลย แล้วดูด้านในนะคะ สภาพเนี่ยยังเหมือนใหม่อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองวัดขนาดกันดีกว่านะคะ ขนาดของด้านในเผื่อว่าใส่รุ่นอื่นก็ได้เช่นกันนะคะ เผื่อที่มีรุ่นไหนที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็ด้านในนะคะ ความกว้างของด้านในจะอยู่ที่ 2.2 เซนนะคะ ส่วนความสูงของด้านใน ก็อยู่ที่ 3.5 เซนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาลองปิด แน่น คือทองดีสภาพดีสภาพเหมือนใหม่นะคะ งานดีด้วย แล้วด้านหน้านะคะ น้องซูมอยู่ <laughs> ด้านหน้านะคะ หน้าจอขนาดของหน้าจอนะคะ ก็ นี่เลยนะคะ หน้าจอก็คือ 1.9 เซนนะคะ ความกว้าง แล้วความสูงของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ 2.8 เซนนั่นเองค่ะ ก็คือใส่เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็หลวงปู่ทวดพิมพ์ซุ้มกอนะคะ หรืออาจจะเป็นพระรุ่นอื่นๆที่รูปทรงใกล้เคียงก็ใส่ได้เช่นกันนะคะ ก็ใบนี้นะคะ ก็จะหนักอยู่ที่นี่เลย เห็นแบบนี้นะคะ เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้หนัก 13.11 กรัมนะคะ ก็คือน้ำหนักก็เกือบจะบาทหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็สภาพดีด้วยนะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนนะคะ หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ ก็ทักไลน์ @tk666 นะคะ หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ก็ครบจบในที่เดียวเลยนะคะ ที่ร้านตลับทองฐิติ ทั้งตลับทองกรอบทองพระทองคำนะคะ หรือตลับทองกรอบทองมือหนึ่งมือสองครบได้หมดเลยนะคะ ก็หรือจะมาเยี่ยมชมที่ร้านก็ได้นะคะ ร้านจะอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มีอยู่ใบเดียวในร้านนะคะ ท่านไหนตามหาอยู่ก็จะประหยัดค่าแรงค่าลิซิไปได้เยอะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ